ฮะ ร้องไห้แล้ว เป็นจั่งใดครับ
ว่าจังไหน ผู้ใดเลย เป็นตัวใดเป็นตัวใด ให้เลขให้ลูกให้ลาบบ่
ฮะ
ฮะ มาขอสู่ขอลาบดิ ให้โชคให้ลาบบ่
เพิ่นสิให้โชคบ่ครับ บอกแหน่ให้ตัวใดน้อ
ฮะ ไหน
ฮะ
ปั๊บยายพามันออกไป เอายายจูงมันออกไป
อ้อ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ แต่เขาละฮ้องไห้เลยบ่
เออเขาไปแล้วมันหายมันสิลมเลย
บ่
เขาไปไกลบ่ได้
อืม อืม สิเอาตัวใดไปจุดนี่ เอาเลขนี่เนาะ
เอาตัวเลขเนี่ยไปซื้อ
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งละจุดเลข เป็นลูกไผ่บ่
ฮะ
เป็นลูกไผ่เจ้าบ่
เออเป็นหลานไผ่
โอ้เป็นหลานสะใภ้
ที่ที่อันนั้นเพิ่นตัวนั้นจะเป็น ปูเพิ่นแท้ตัวนี้ข่อยเป็นน้องเมียเพิ่น
อ๋อ
ตัวนั้นนั่นก็ปูแท้
บ่ เข้าใกล้บ่ได้เพิ่นไห้เลย
เออมันเข้าไก่มัน ไห้เลย
บ่
มันสิล่มเลย
อืม
เข้าบ่ได้เลยแน่นแน่นหน้าอก
จุดธูปจุดตัวนี้นำบ่นี่เทื่อเดียวเลย
จุดว่าสิจุด
เพื่อได้ตัวเลข
ว่าจุดจั่งใดนะตัวนี้
นี่แหละจั่งซั้น
แต่ยังบ่เคย
เพิ่นมาจักเทื่อล่ะคนนี้
ยังบ่ทันได้มาเทื่อมันหั้งอยากมา
อยากมาเบิ่งอยากมาเห็น
เออ
อ๋อ
ใจมันหั้งอยากมาหลายก็เลยให้มันมา
ก็เลยพาเพิ่นมา
เออมันกำลังมีองค์อยู่เด้กำลังได้เดือนสองเดือนนี่ล่ะ
อ๋อ เพิ่นมีองค์คือ
เออมันองค์ในโตมันหวะมันไปบ่อนใดก็
บ่
มันก็ได้เลขเบิ่งงวดประจำทุกงวดก็ว่าได้
อืม โอ้ ได้ซุงวดเลย
มันถูกเลขอยู่ซุงวด
โอ้ เพิ่นถูกเลขซุงวดเลย
อือ
โอ๊ย อยาก
เว้นอยู่บ่เว้น
อยากได้เลขนำเพิ่นเดะ จั่งสิได้
จะจุดทางใดไป นั่นนั่นเด้นี่นี่นี่
จุดอีกจุดอีก
มันติดบ่นี่
มันติดอยู่ มันติดน้อย จุดอีก จุดอีก จุดทางพู้นเลยพู้น
มันได้ประจำนั่นแหละ
เพิ่นถูกประจำเลย เพิ่นฝันเอาบ่เลข
เออลางเทื่อมันก็ฝันลางเทื่อมันก็
บ่
มันอันนี้
เดี๋ยวสิไปถามเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใด
มันได้ซุงวด
ได้ซุงวด ถูกซุงวด
เออ งวดทางบ่ได้หลายลางเทื่อก็ได้หลายลางเทื่อก็ได้น้อย
อืม เพิ่น เพิ่นบอกเจ้าบ่ จุดอีกจุดอีก
บ่ก็ย่ามันคนบ่ค่อยสนใจ <laughs> แต่ว่ามันอยากมานี่ก็อยากมานี่ก็เลยพามันมาแล้วก็ มามันได้นำเพิ่นเพราะว่า
อืม
มันอยากมา
มันดับเหรอ
มาก็
เทียนดับ
ได้บ่นี่หึ ไหม้บ่นี่ส่ำนี่
ฮะ
ไหม้บ่
ไหม้อยู่ครับ
เออ
เดี๋ยวไปถามเลขน้ำเพิ่นก่อน สิไปถามเลขน้ำเพิ่น
มาทางไกลคือคือคือเทียนนะพี่น้อง
ได้เลขตัวใดงวดนี้เจ้า เขาว่าเจ้าถือเลขสุงวด เออเพิ่นว่าถือเลขสุงวด
เบิ่งเบิ่งมานั่งดูก่อนคุยกันก่อน
ไปเจ้าไปเบิ่งระวังรถเพิ่นระวังรถระวังรถมันแล่นสวน
คนใจคนในบ้าน
สาธุสาธุถือสุงวดก็บอกนำแหน่เด้อได้ตัวใด เพิ่นถือสุงวดสุงวดเด้นี่ ถูกเลขทุกงวดนะครับ สาธุ คนน้องคนนี้นะครับ เดินทางมาถึงก็ร้องไห้เลยเนาะ เดี๋ยวต้องดูนะครับ ต้องสังเกตดูว่า เพิ่นสิเป็นจั่งใดอีกนะครับ จุดเลขตัวนั้นบ่ ฮะ ร้องไห้แล้ว เป็นจั่งใดครับ
ว่าจังได ผู้ใดล่ะ เป็นตัวใดเป็นตัวใด ให้เลขให้โชคให้ลาภบ่
ฮะ
ฮะ มาขอโชคขอลาภดิ ให้โชคให้ลาภบ่
เพิ่นสิให้โชคบ่ครับ บอกแหน่ให้ตัวใดน้อ
ฮะ
ให้ตัวใดน้อปู่
บอกมา ให้ตัวใดก็บอกมาทีหลัง
แต่ตัวใดปู่
อยากมาให้มาแล้วก็บอกเลขอยู่อยากให้มาก็มาแล้วก็บอกเลขมันทีละเนาะ ว่าจังได
ฮะ ให้ตัวใดน้อปู่
บอกมา ให้ตัวใดก็บอกมาทีหลัง
แต่ตัวใดปู่
อยากมาให้มาแล้วก็บอกเลขอยู่อยากให้มาก็มาแล้วก็บอกเลขมันทีละเนาะ ว่าจังได
ฮะ
ปั๊บยายพามันออกไป เอายายจูงมันออกไป
อ๋อ โอ้ อ่านะครับคุณผู้ชมนะครับ มาถึงนะครับ มาจุดธูปนี่ก็ร้องไห้เลยนะครับ จุดธูปว่า เดี๋ยวผมจะดูว่าได้เลขอะไรนะครับคุณผู้ชม
ก็นี่ล่ะนี่ล่ะตอนใหม่อยู่นี่
นี่บ่
เออนี่นี่นี่
เออ
เออ
คือบ่เห็นตัวเลขวะโอ้นี่
หรือหรือข่อยเฮ็ดบ่ถึงทางบ่คะทางไหนทางนี้บ่
โอ้นี่นี่
โอ้คนละทาง
คนละทางตัวโอ้นี่มาแล้วเลข
กำลังมาบ่
นี่เพิ่นจุดเลขฟังนี่เลขหกมาแล้วเลขหก มาจุดถึงก็ร้องไห้เลยนะครับคุณผู้ชม มาถึงก็ร้องเลยบอกว่า เลขตัวนี้หรือเปล่านี่ ตัวนี้แหละเนาะหกมาหกออกมาแล้วไปเบิ่งฟังคุณก็ได้ครับฟังคุณ
ไอ้แต่เนี่ยบ่เห็น
เห็นเลขหกครับตอนแรกเลย
บ่ได้เอาแว่น
ผมว่าเป็นเลขหกเลยแหละ
เดี๋ยวไป
มันใหม่เมื่อตะวันในจังไทย มันจังสิเห็นมันทุกตัว มันใหม่เพื่อนเหมือน
เห็นหกแล้วเนาะ หกอย่าง
แล้วกำลังเห็นแต่หัว
เห็นหัวออกอาจจะเป็นสอง ครับคุณผู้ชม นะครับมาถึงก็ร้องไห้เลยนะครับสำหรับเมื่อสักครู่ เนาะ อืมมาหอดเพิ่นก็ห้องไห้เลย นี่ที่เพิ่นจุดไว้นี่
อันนี้ติดตามตั้งแต่บ่ทันได้มีศาลพุ่นน่ะ
บ่ติดตามตั้งแต่ว่าท่านมีสารมาทางใดนี่
เอ่ออยู่กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพเนาะ
พอได้ยินเสียงแกอยู่ใน YouTube อยู่
ได้ยินเสียงก่อน
แฟนคลับด้วยนี่
แฟนคลับแฟนคลับคนกรุงเทพ ขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ เป็นแฟนช่องคนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับผมสาธุสาธุ นี่ สาธุโอ้ยนี่หก สองแล้วหกสองแล้ว คนที่เพิ่นร้องเมื่อสักครู่นี้นะครับบอกว่าเข้ามาไม่ได้เนาะ ไต่ห่มนะครับ ตาเซ ยายมีตาจัน ตาเซยายมีตาจันนะครับ หลักกิโล
โศกแม่นเด้อจะได้มาอีก
ยังอีกตัวหนึ่งครับมีหกมีสองเหรอครับ มีหกมีสองเหรอ คนที่เพิ่นห้องไห้เพิ่นหนึ่งนี่แหละ สาธุเด้อตาเซยายมีตาจันเด้อ
เบิดแล้วบ่
เกือบครับเกือบแล้วเหลืออยู่หน่อยนึงนี่ หกสองแล้วสิเป็นหยังอีกน้อยเนาะต้องมาลุ้นกัน เป็นหกเป็นสอง ที่เพิ่นจุดไว้นี่
เขาใกล้บ่ได้
เพิ่นเข้าไกลบ่ได้
ลงเลย
เป็นหกเลยนี่
แม่น
เนาะ
แม่น
หกสองหกคือบ่นี่
อาจจะแม่นว่ามันหางเลขหกนั่น
อาจสิแม่นเลยนี่
ไปตัวใด แม่น
นี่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 ครับนี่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 
รักใดรักใด ฮะ
อืมอืม หกสองหกแท้ๆล่ะข้อยว่าเนาะ
โอ้ยให้คนไทยนำแหน่
มาถ่ายเบิ่งครับถ่ายเอาถ่ายเอา
เฮ้ยได้รถเลขหกเลย
ครับ สองหกสาธุเออตะเซยมีตะจัน หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคนะครับคนที่น้องเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เข้ามาแล้วก็ ร้องตะโกนเลยนะครับแล้วก็จุดธูปไว้ได้ตัวเลขผม ว่าเลขหกสองหกนี่แหละนะครับ หกสองหกนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูเด้อ ไรซ์กับบรรยากาศสดๆนะครับคุณผู้ชมนะครับทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับคนสุรินทร์ทีวีเนาะ หกสองหกเลยมั้งครับเนาะจุดไว้น้องครับ
หกก็ได้
หก
เป็นเก้าก็ได้
แมน ครับ
เอาไก่ก็บ่ได้
ไหนเพิ่นได้เลขตัวใดก่อน
เขาว่าเขาว่าสองเก้า
เออเราว่าสองเก้าเราสิเห็นสองเก้า
อ่ะ ว่าเพิ่นเห็นสองเก้า อ๋อ
อืมอืม
ขึ้นไปเป็นร่องสองหัว
อ๋อเพิ่นบอกให้สองเก้า สองเก้าสองหกเนาะ
บอกเพิ่นว่าหกสองหกเพิ่นว่าสองเก้า
ว่าบอกว่าสองหกสองเก้า
ถูกแท้ที่เขาจุดแท้มันเป็นหก
เจ้าของจุดบอกว่าสองเก้านะครับแต่ว่าผมไปดูก็เห็นสองหกเนาะ
สองหก เอออาจจะเป็นโชคของเราอาจจะเป็นดวงของเราอาจจะเป็น
สองหกสองเก้า เป็นไปได้เป็นไปได้
จังเลย
บอกใครแน่
แต่ว่าตัวจริงเล่านี่เล่าแน่นางเล่าแน่ล่ะเล่าแน่ปากพอ
สองเก้าอ่ะ
มันสิเป็นมันสิเป็นโต
ตั้งแต่สินเนี่ย
ไป
ของเราล่ะก็บ่อยากเรา
พอมาไก่
อืม
เราเห็นน่ะนะเรา
เด้
เพิ่นสิยกมือ
แมน
ปากพอแน่ปากพอแน่พอได้ไป
ให้เบิ่งมันสิเป็นเลขเก้า แต่ว่ามาจุด YouTube มันสิเป็นหกหก
เป็นทุนเป็นห้อน
ไปเมื่อ
อืม
ถูอวยหัวอวยท้าย
เออพอมาแต่ไก่ลูก
ฮะ
ตอนข้างที่ยกมือไม่เห็นเหรอ
คนยากคนจนที่กันน่ะ
บ่แล้วเฮ็ดไปได้เห็นกระโต
เพิ่นอยู่ทางในบ่
ฮะ
ไม่ใช่หนูยกมือ
บ่
ก็นั่งอยู่ทางไหน
โอ้ไปนั่งอยู่หันเขายกมือน่ะโอ้ไปสิไปหูกูกับคนบ่
เพิ่นนั่งอยู่ทางใน
อืม
สนใจ
เพิ่นยกมือใส่
อืม
ก็ยกยกยืนใส่
ยกมือว่ามันเขาไปนั่งเฮียงข่อยนะมันว่า
ก็ที่ไปนั่งเข้านะ
เออ
เขาก็ยกมือบอกแล้วไม่เห็นบอก
มันไปนั่งลง เขายกมือบอกเขายกเขาจับมือยกมือบอกแล้วมันว่า
เขายกมือบอก เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยบ่
ไม่ก็จับยกมือบอกเขาก็บอกแล้ว
จับมือ มันนี่ยกบอกเลข
เขาก็บอกแล้ว
เขาบอกแล้ว
บ่
ยกตัวเห็นไหมที่ที่ที่
โอ้เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งในคลิปเดี๋ยวข้อยสิเบิ่งในคลิปข้อยถ่ายไว้อยู่
ตายบ่
คลิปเบิ่งด้วยวะ
จักแล้ว
ถ่ายไว้อยู่เดี๋ยวสิรีเบิ่ง
สองเก้า
มันว่าเขายกบอก
ก็ยกมือบอกแล้ว
บ่
เขายกมือบอกแล้ว
ยกมือบอกแล้วใช่ไหม
เขาจับมือยกมือบอกมันว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูในคลิปนะครับเดี๋ยวจะดูในคลิปเนาะ
มาเบิ่งนำไง อืม
เดี๋ยวสิเบิ่งในคลิปเดี๋ยวสิเบิ่งย้อนหลังผมถ่ายไว้อยู่ครับ
บ่ได้ทาย
โอเค ขอบคุณหลายเพิ่นยกมือบอกบอกไปเป็นตัวเลขเนาะ
ไปวังหนึ่งคน
เขาไปบางหันนะ
อ๋อ
ตอนแรกตอนหนูก็คิดว่าหนูถือธูปไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยลองไปนั่งหนูจะนั่งดูข้างในแต่พอดีว่านั่งไม่ได้ไม่เขาไม่ให้นั่ง
อืม
เขาให้ออกให้ออกจากตรงนั้นเขาไม่ให้อยู่
เขาไม่ให้อยู่ตรงนั้น
ของเขาไม่ของหนูไม่ให้อยู่ตรงนั้น
อืม
ไปเมื่อ
โอเค โอเคเดี๋ยวสิเบิ่งในเบิ่งข้างหลังคลิปเดี๋ยวจะดูข้างหลังคลิป
มาขอสู่ขอลาบดิ
เพิ่นสิให้โชคบ่ครับ บอกแน่ให้ตัวใดน้อ
นะ
ให้ตัวใดน้อปู
มา ให้ตัวใดก็บอกมาคือหลัก
ให้ตัวใดปู
อยากมาให้มาแล้วก็บอกเลขอยากให้มาก็มาเราก็บอกเลข
อยากมากกับมากตัวเนาะ
จังได
ฮะ
รับยายเขาออกไป
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ